ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีคนถามมา อ้าว ไปเร่งเสียงนะฮะ แต่ละแอปยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะฮะ เป็นคอมพิวเตอร์ประกอบของหมอเด่นชัยนะ โอเค ตอนนี้เพลงมันเบานะฮะ ผมก็จะทำการนี้ฮะ กด run นะครับ เมื่อ run แล้วนะครับ ให้พิมพ์คำว่า S N D V O L นะฮะ S N D V O L เสร็จแล้วให้กด Enter ครับ
Desktop. Volume mixer, speakers, high definition audio device, dialog, slider sixty-seven.
อ่า อันนี้ volume speaker นะ speaker ก็คือหมายถึงว่า speaker ที่เราต่อนะเป็น sound card sound sound card นะฮะ ที่ต่อออกลำโพงไอว่า Retro Go ของผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็ผมก็จะ tab มานะฮะ อันนี้ผมใช้คอมแบบคนตาบอดนะ โอเค ไป
Mute speakers toolbar, mute speakers button one of one.
อ่า ถ้า mute
Mute
ถ้า mute เสียงทุกอย่างก็จะไม่ออกเลยนะครับ
space.
อ่า ทีนี้เรา tab มาอีก
Dialog Brave browser, toolbar, Brave browser button one of one.
อ่า Brave Browser นะ Brave Browser ตอนนี้ผมเล่น อ่า เพลงผ่าน Brave Browser เป็นเว็บไซต์ YouTube นะครับ อ่า แล้วผม tab ไป
Volume for Brave browser slider sixty-seven.
อ่า ผมก็เลื่อนลูกศรขึ้น เลื่อนลูกศรขึ้นนะฮะ เนี่ย ลูกศรตรงนี้นะฮะ เลื่อนขึ้นให้เสียงดังขึ้น โอเค เห็นไหมเสียงเพลงดังขึ้นมาแล้วนะ ถ้าเรา ถ้าเราลด ถ้าเรารีเสียงลง อันนี้เสียงเพลงจาก Brave ก็จะเบาไปเลย ก็จะปิดไปเลยนะฮะ
หนึ่ง แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดสิบเก้าสิบ
อ่า อันนี้นะฮะ Brave เมื่อเรา เมื่อเราเอาเสียงที่พอแล้ว ผมจะเร่งไว้ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกัน อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วผมจะ tab ไป
Mute for Brave browser toolbar,
อ่าถ้า mute ก็คือ
mute space.
ก็คือปิดเสียงเพลงจากเว็บไซต์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ต่างๆ เรากดเล่นบนเว็บไซต์ก็จะไม่ดังนะนี่นะฮะ เป็นสาเหตุที่ว่าเอ๊ะบางทีกด enter ใน YouTube แล้วเพลงอะไรไม่เล่นไฟล์อะไรไม่เล่นเนี่ยฮะ เราอาจจะไป mute เสียงจากเบราว์เซอร์หรือว่าจากโปรแกรมเฉพาะไว้ อ่ะ อ่ะเรา spacebar ให้มัน
Space.
ให้มันดังเหมือนเก่าครับ
Dialog N V D A application.
อ่าเอ็น วี ดี เอ เราก็สามารถที่จะ
Toolbar.
ปรับ เมนูเสียงของ
N V D A
เอ็น วี ดี เอ ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ลองไปใช้กันดูครับนะ มันมีหลายเมนูเลยนะฮะ โอเค ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกชาว TikTok ลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับการเร่งเสียงนะฮะ แต่ละโปรแกรมแล้วก็ แต่ละส่วนนะฮะ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ โดยการกด run แล้วก็พิมพ์ S N D V O L ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านอาจารย์ชิดสุขหนูเนาะ